โอเคนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวิชาสนามแม่เหล็กไฟฟ้าครับอันนี้ก็จะเป็นบทที่ ห้า เรื่องของตัวนำวัสดุไดอิเล็กทริก แล้วก็ความจุไฟฟ้านะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับของบทที่ ห้า เป็นเรื่องของกระแสและความหนาแน่นของกระแส ครับแล้วก็เรื่องของความต่อเนื่องของกระแส ครับ ก็มาเริ่มกันที่ ห้าจุดหนึ่ง เลยนะครับ กระแสไฟฟ้าและความหนาแน่นของกระแสไฟฟ้านะครับ สำหรับกระแสไฟฟ้านะครับหรือ electric current นะครับจะหมายถึงกระแส หรืออัตราการเคลื่อนที่ของประจุนะครับวงเล็บ Q ผ่านจุดหรือระนาบอ้างอิงนะครับคิดพิจารณาต่อหนึ่งหน่วยเวลานะครับโดยกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ I นะครับมีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ โดยสามารถแสดงความสัมพันธ์ของกระแสกับการเปลี่ยนแปลงของประจุไฟฟ้าได้เท่ากับ สมการที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับก็คือ I เท่ากับ dq by dt นะครับนั่นคือเราพิจารณาว่า ถ้ามีประจุเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัด delta S ตรงนี้นะครับเราก็จะพิจารณาว่ามันมีประจุผ่านไปเท่าไหร่เราก็จะมาพิจารณาว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของประจุที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดตรงนั้นก็จะแทนที่ด้วยกระแสนั่นเองนะครับ สำหรับในวิชาสนามไฟฟ้านะครับเราส่วนใหญ่เราจะคิดพิจารณาเหตุการณ์ที่จุดมากกว่านะครับจึงมีนิยามเรื่องของความหนาแน่นของกระแสไฟฟ้าขึ้นมาแทนนะครับโดยกำหนดว่าความหนาแน่นของกระแสไฟฟ้าจะหมายถึงอัตราส่วนของกระแสไฟฟ้าหรือ I เมื่อกี้นะครับต่อหน่วยพื้นที่ที่กระแสไหลผ่าน นะครับก็จะเป็นส่วนกลับกันนั่นเองนะครับก็คือกำหนดความหนาแน่นของกระแสไฟฟ้ามีสัญลักษณ์เป็น J นะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับก็จะมีหน่วยเป็นแอมแปร์ต่อตารางเมตรก็จะมีค่าเท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงของกระแสนะครับเทียบกับพื้นที่หน้าตัดนั่นเองโดยมีทิศทางตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัดนะครับ A subscript n คือเป็น normal vector นะครับ จากนั้นถ้าเรามาพิจารณาสมการนี้ในรูปของ อินทิกรัลนะครับเราก็จะได้ว่ากระแสเนี่ยก็จะมีการหาได้จากการอินทิกรัลเชิงพื้นผิวนะครับของความหนาแน่นกระแส dot กับพื้นที่หน้าตัดนั่นเองนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็มาพิจารณาสมการนี้อย่าง ง่ายๆนะครับสมมุติว่าเรามีพื้นที่หน้าตัดเป็น delta S นะครับแล้วก็มีประจุเป็นพื้นที่อยู่ด้านหลังนะครับถ้าประจุมีการเคลื่อนที่เข้ามานะครับเราก็จะสามารถหาได้ว่าประจุที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยครับจะมีค่าเท่าไหร่นะครับเราก็จะแทนด้วยปริมาณประจุที่ผ่านออกมานะครับในหนึ่งหน่วยเวลามีความยาวเท่ากับ delta x ตรงนี้นะครับ ครับความยาวเท่ากับ delta x ตรงนี้ เราก็จะสามารถให้อยู่ในรูปของความหนาแน่นเชิงประจุนะครับเชิงปริมาตรของประจุที่ผ่านออกมาได้นะครับเราก็จะแทนค่าตามสมการนะครับโดยที่ d v ก็คือการอัตราการเปลี่ยนแปลงของประจุ ที่ delta x หารด้วยเวลานะครับจากนั้นเราก็คูณไปคูณมาเราก็จะได้ว่าไอ้ความหนาแน่น ของกระแสไฟฟ้าหรือ J เนี่ยก็เท่ากับไอความหนาแน่นเชิงประจุคูณกับความเร็วนะครับ อันนี้เป็นสมการที่ ห้าจุดสาม ครับ ถ้าเราพิจารณาสมการเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะเรียกว่าสมการของความหนาแน่นกระแสของการพาหรือ convection current นะครับ ซึ่งไอกระแสการพาเนี่ยโดยทั่วไปจะปรากฏอยู่ใน จะเรียกว่าสภาวะที่ ไม่มีตัวกลางนะครับ เกิดการพาอย่างกรณีที่เป็นอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสุญญากาศหรือในอวกาศนั่นเองนะครับ นั่นคือกระแสการพาหรือ I ในที่นี้ก็จะเท่ากับความหนาแน่นของกระแสการพามา dot ds แล้วทำการอินทิกรัลเชิงพื้นผิวนั่นเองนะครับ โอเค มาต่อกันที่ความต่อเนื่องของกระแสเนื่องจากจากสมการเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะอยู่ในรูปของการอินทิกรัลนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวความหนาแน่นของกระแสเนี่ยมันก็ต้องมีความต่อเนื่องด้วย ไม่งั้นมันจะทำการอินทิกรัลไม่ได้นะครับ ก็ใช้ทฤษฎีเรื่องของหลักการอนุรักษ์ประจุ หรือว่าถ้าประจุมีความต่อเนื่องนะครับ เราก็จะสามารถหาความหนาแน่นเชิงประจุที่มีความต่อเนื่องได้นั่นเอง ก็คืออธิบายไว้ง่ายๆเท่านี้นะครับผม โดยที่ สมการในกรอบสีแดงนี้นะครับ ก็อยู่ในรูปของทั้งอินทิกรัลแล้วก็ differential นะครับ ก็คือถ้ามันอยู่ในรูปของอินทิกรัลได้ แล้วก็อยู่ในรูปของ differential ได้ ไอตัวที่เป็นประจุและความหนาแน่นของกระแสเนี่ย มันก็ต้องมีความต่อเนื่องด้วยนะครับ จากการพิจารณาสมการนะครับ เราก็จะพบว่าไอตัว ถ้าเราทำการ del j มันก็จะเท่ากับลบ d rho vq by dt นะครับ อันนี้ก็เป็นสมการที่ ห้าจุดห้า นะครับ จากความต่อเนื่องของกระแสนะครับ ตรงนี้เราก็เขียนให้อยู่ในรูปของอ่าเราสามารถอินทิกรัลตัวความหนาแน่นกระแสหรือ J เนี่ยออกมาได้นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยเราก็จะเรียกว่าเป็นความต่อเนื่องของสมการนะครับ ก็จะได้สมการอยู่ในรูปของอ่าอินทิกรัลหนึ่งสมการ แล้วก็มีการ diff หนึ่งสมการนะครับ ที่อยู่ในรูปของอนุพันธ์แล้วก็อินทิกรัลครับ อันนี้เป็นบทสรุปของเรื่องทฤษฎีของความต่อเนื่อง นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายพื้นฐานนะครับ เรื่องของกระแสไฟฟ้า แล้วก็ความหนาแน่นกระแสไฟฟ้า แล้วก็บทสรุปเรื่องของ ความต่อเนื่องของกระแสไฟฟ้าและประจุไฟฟ้าที่ทำให้เกิดความหนาแน่นกระแสไฟฟ้านะครับโอเคก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเท่านี้ขอบคุณมากครับ